คุณผู้ชมยังพอจำข่าวนี้ได้ไหมครับที่เราเคยนำเสนอฮะมิติใหม่ในการไลฟ์ขายสินค้าก็คือมีหญิงสาวท่านหนึ่งฮะแต่งตัวเป็นผีนะฮะไม่ซ้ำแต่ละวันแล้วก็ขายเสื้อผ้าคนตายอ่ะโอ้โห
เออ อา ธรรมดาโลกไม่จำไงอืม
ขายดิบขายดีนะครับแต่ว่าอันนี้นะชิดซ้ายไปเลย
ยังชิดซ้ายอีกเหรอคะ
มีการไลฟ์ขายสินค้าที่หวาดเสียวตื่นเต้นครับอยู่ในบ่อจระเข้ฮะคนไลฟ์ยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ฮะไปชมบรรยากาศพร้อมกันครับ
เออ ค่ะ
ผมเอาเนื้อจระเข้ลงมาในบ่อจระเข้นะครับ เนื้อจระเข้ของเรานะครับ เริ่มต้นที่กิโลละ 120 บาทนะครับ เป็นเศษเนื้อนะครับ เศษเนื้อคือชิ้นเล็กๆนะครับ ของเรามีวางจำหน่ายตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ แล้วก็สามารถจะส่งได้ทั่วประเทศนะครับ ท่านบอกได้เลยว่าอยู่จังหวัดอะไรนะครับครับ ต้องการเนื้อจระเข้พิมพ์เข้ามานะครับ เดี๋ยวแอดมินเราจะตอบ
เป็นไงฮะน้องเอ๋ยฮะ
เดี๋ยว อ้าปากรออยู่ตรงฝั่งซ้ายนี่เขาจะเดินมาไหมคะ
นี่แหละฮะ
เออ
ไลฟ์ไปด้วยก็ระแวงหลังไปด้วยนะครับก็คอยสอดส่องดูแลเหมือนกันนะครับนี่ครับคือชมหน้าพ่อค้าครับคุณณัฐภาคคำกาดเป็นผู้จัดการห้างหุ้นส่วนณัฐภาคฟู้ดผู้ผลิตและจำหน่ายวัวหันอินเตอร์ลำพูนเนื้อจระเข้แปรรูปฟาร์มจระเข้ลำพูนฮะ
เออ อืม
ก็กำลังไลฟ์ขายสินค้ากับน้องชายในบ่อจระเข้ครับที่มีจระเข้เนี่ยเป็นกำลังใจไง
<chuckles>
นอนเป็นกำลังใจประมาณ200ตัวฮะ
ตายแล้วขนลุกเลย
แล้วก็เป็นการประชาสัมพันธ์ทำการตลาดผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับจระเข้และก็เนื้อจระเข้ครับมีทั้งเนื้อสดนะฮะจระเข้แดดเดียวจระเข้ผัดพริกไทยดำมีไข่แล้วก็มีหัวจระเข้นะฮะสร้างความหวาดเสียวครับให้คนเห็นคลิปแบบนี้เป็นอย่างมากทีเดียวนะครั้บหวาดเสียวไหมฮะน้องเอ๋ยฮะ
โอ แม่ เหมือนน้องเขาจะเดินเข้ามาหาตลอดเวลา
นี่แหละฮะคุณณัฐภาคบอกแบบนี้ครับว่าฟาร์มเนี่ยประสบปัญหาจากไวรัสโควิด -19 ที่แพร่ระบาดเพราะภาครัฐมีการล็อกดาวน์ไงทั้งในและต่างประเทศก่อนหน้านี้ใช่ไหมยอดขายของฟาร์มเนี่ยจากเดิมนะฮะมีรายได้ต่อเดือนนะ 300,000 ถึง 500,000 บาท
โอ้
ตอนนี้กลายเป็นศูนย์ทันทีฮะ
โอ้โฮอืมเห็นใจเนาะ
และเพื่อประคองธุรกิจให้อยู่รอดครับเลยต้องหามิติในการขายไงพยายามประชาสัมพันธ์ขยายตลาดครับก็เลยตัดสินใจแบบนี้ยกสินค้าเนี่ยมาตั้งอยู่ในบ่อจระเข้แบบนี้เลยถ้าขายธรรมดาเนี่ยโลกไม่จำ
ค่ะ อา เออ
มันต้องขายแบบนี้นะฮะ
ให้รู้ว่ามาจากฟาร์มของเราจริง
ปรากฏว่ายอดตอบรับฮะลูกค้าสนใจเป็นอย่างมากทีเดียวนะฮะแต่ไม่ได้ขายทุกวันนะจะเลือกไลฟ์ในบ่อจระเข้เนี่ยเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะครับ
ๆอืม โอ้ ค่ะ อืม
หลายคนรวมถึงเราสองคนเห็นแล้วเอ๊ะตกลงเนี่ยอันตรายหรือเปล่า
เออ
ลงไปบ่อจระเข้แบบนี้ไปขายของแบบนี้ครับบอกแบบนี้ครับคุณณัฐภาคบอกแบบนี้ครับเราอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่อย่างใกล้ชิด
อันตรายไหม อืม
ลองสังเกตใช่ไหมฮะขณะที่คุณณัฐภาคเนี่ยกำลังไลฟ์ขายสินค้า
อา
อีกคนหนึ่ง
คอยถือไม้เนาะเออ
คอยดูไม้นะฮะแล้วจังหวะที่จระเข้อ้าปากเนี่ยหรือว่าที่กำลังคลานเข้ามาเนี่ย
อา ค่ะ
ไม่ได้มาทำร้ายนะคุณณัฐภาคบอกแบบนี้นะข้างบนเขาเตรียมให้อาหารเหมือนกัน
เออ อ๋อได้เวลาอาหารน้อง
ได้เวลาอาหารพอดีครับฉะนั้นบอกแบบนี้ครับเห็นวิธีการขายแบบนี้แล้วนะฮะหลายคนอย่าลอกเลียนแบบเด็ดขาดนะฮะ
จริงค่ะ
เพราะว่าอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่อย่างใกล้ชิดนะครับโดยเฉพาะน้องๆหนูๆนะ
ใช่ แล้วตัวเขาก็ อืม
ห้ามทำตามเด็ดขาดนะไม่งั้นนะฮะ
ตัวเขาก็คุ้นเคยด้วยอะเนาะเออ
อาจจะไปอยู่ในท้องจระเข้ก็เป็นได้นะฮะ
ใช่อันตรายมากนะคะดูแล้วอย่าลอกเลียนแบบเลยค่ะ
ครับชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ